ลงมาที่ขนำสวนยางนะครับ ที่ไร่บ้านมะนาวนี่นะครับ นี่นะครับ ตอนที่น้องยังอยู่ก็มาผูกเปลที่นี่แหละครับ เห็นขนำแล้วคิดถึงความหลังนะครับ คิดถึงภาพเก่าๆ นะครับ แล้วก็น้องก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เสาร์อาทิตย์สดิ้งจะมาด้วยนะครับ
บ่าวอุดรมาแล้ว คนอีสานบ่ย้านผู้ใด ผมจะจกทุกข่าว งัดทุกเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง
ผมจะบอกให้ ไอ้เรื่องเตียงหักเนี่ย ไอ้สามชั้นไม่ได้เตียงหักเลย หรือน้ำตาลเปรี้ยวก็ไม่ได้เตียงหัก ไม่มีใครเตียงหักเลย จะบอกให้ ไม่มีใครเตียงหักเลย ไอ้ที่คลิปที่อีคางคกเอามาเปิด ไม่มีใครเตียงหัก ไม่มี มั่ว มั่ว มั่วข้อมูล แต่คนที่มีปัญหา คนที่มีปัญหาคือผู้สูญเสีย เขามีปัญหากัน เขามีปัญหากัน ทำไมไม่พูดตรงๆ เขามีปัญหากัน เขาทะเลาะกัน ทำไมไม่พูดตรงๆ ล่ะ เรื่องจริงเนี่ยพูดตรงๆ เลยดิ เออ นะ อีคางคกต้องพูดตรงๆ อย่าไปบิด อย่าไปเอาคลิปคนอื่นมาบิด ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องนั้นนี้วันแล้วก็เตียงหัก ไม่มีใครเตียงหัก ไอ้สามชั้นก็ไม่เตียงหัก เห็นน้ำตาลเปรี้ยวก็ไม่ได้เตียงหัก คนที่อยู่ในคลิปที่มึงเอามาเปิด ไม่ได้เตียงหัก แล้วตอนนี้ก็มานั่งไลฟ์สดว่าเขาเตียงหัก ใครเตียงหัก คนที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ย เออ คนที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ย คือผู้สูญเสียทะเลาะกับผัวเขา เขามีปัญหากับผัวเขา คนเขาก็ดูออก คนเขาดูออก แต่ก่อนขายของก็จะมีสามคน เขาขายของเขามีอยู่สามคน มีพ่อแม่ลูก ถึงทุกวันนี้ขายของมีสองคน มีสองคน มีแต่แม่กับลูกขายของ FC ก็พิมพ์ไปถามว่า พ่อเขาไปไหน พ่อเขาไปไหน เขาก็ไม่ตอบคอมเมนต์นั้น คนเขาก็มโน คนเขาก็มโนคิดไปว่า เฮ้ย ทำไม แต่ก่อนก็มีคนมาพับผ้าให้ เก็บนั่นเก็บนี่ ช่วยนั่นช่วยนี่ให้ เดินผ่านหน้ากล้องอยู่ ทุกวันนี้ไปไหน อีคางคกต้องเขาเล่นประเด็นนี้อยู่ อย่าไปโยนประเด็นอะไรอ่ะ น้ำตาลเปรี้ยวไลฟ์สดโน่นนั่นนี่เขา คนละเรื่อง เอาตรงๆเอาเนื้อเนื้อดีวะ จะบิดประเด็นไปเหรอไม่ให้เขาไปสนใจคนที่มีปัญหาคนที่เตียงหัก คนที่เขาทะเลาะกันอยู่เนี่ย สังคมเขาจะไม่ดูออกล่ะแต่ก่อนเคยขายผ้าด้วยกันขายของด้วยกัน3 คน 3 คนเคยขายของด้วยกัน คนเขารู้กันทั้งบ้านแล้วทั้งหมู่บ้านแล้ว เขาไม่พูดหรอก มึงมีแต่มึงอะมโน คิดไปวนไป หรือรู้แล้วก็แบบพูดไปให้มันดูดีโยนขี้ไปให้คนอื่นโยนเบี่ยงประเด็นไปคนอื่น คนเขาดูออก เขามีปัญหากันเขาทะเลาะกัน คนเขาดูออก เบี่ยงเบนประเด็นไปทำแปะอะไร เนี่ยผู้สูญเสียกับลูกไลฟ์สดขายของ ส่วนพ่อเขาก็ไปนั่งไลฟ์สดเปิดเพลง คุยอะไรอยู่คนเดียว ครอบครัวเขาทะเลาะกัน เขามีปัญหากัน FC ทำไมจะไม่ดูออกเขาดูออก มันไม่มีใครโง่ขนาดนั้นแต่คนที่ จันไรอ่ะ เบี่ยง บิดประเด็นบิดไปบิดมาโอ้ยไอ้นะไอ้สามชั้นทะเลาะกับเมียหรือเปล่าไอ้สามชั้นทะเลาะกับคนนั้นหรือเปล่าน้ำตาลเปรี้ยวไปงั้นอย่างงี้ มั่ว มั่ว น้ำตาลเปรี้ยวแค่มาห้ามยูทูบเบอร์แต่ละคนแต่ละคน ด้วยความหวังดีของเขาด้วยความหวังดีของเขาผมฟังผมเข้าใจ ด้วยความหวังดีของเขาคืออย่าไปยุ่ง เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องการถอนประกัน บอก YouTube บอกแล้วก็ไม่ฟังบอกแล้วก็ทำ และไอ้สามชั้นก็มาเปิดประเด็น ไอ้สามชั้นก็มาเปิดประเด็น เอ้าข่าวล่ามาแรงโน่นนี่เตียงทำเหมือนเดิมอีกแล้วบอกแล้วก็ไม่ฟังอย่าไปยุ่งกับเขา แล้วก็ไม่ฟังแล้วกูก็ไม่สนใจ ขอแค่กูได้เงินใน YouTube กูไม่สนใจว่าใครจะตาย ไม่ใช่คนพ่อคนแม่กูตาย สามชั้นไม่สน เขาก็เลยต้องมาเคลียร์กัน คนที่เขาติดต่อพ่อพระเอกได้เขามาเตือนเขาฝากเตือน ว่า พอได้แล้ว อย่าไปยุ่งกับเขาพอยุ่งกับเขานู่นพ่อพระเอกและแม่นางเอกมีปัญหาทุกครั้ง ก็ไม่ฟัง และอีนี่ก็บิดอีก บิดอีกว่าเขาทะเลาะกันใครเตียงหักไม่มีใครเตียงหักนู่น ฝั่งมึงนู่นตีนหักนั่น นะ อีคางคกฝั่งมึงน่ะเตียงหัก หมาที่ไหนก็ดูออก สองแม่ลูกนั่งขายของ อีกคนนึงนู่นไปนั่งไลฟ์สดอยู่ที่คอกแพะนู่น คืออะไร ผมถึงบอกแล้วไงว่าลิ้นกับฟันมันทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องครอบครัวของเขา เรื่องครอบครัวของเป็นเรื่องธรรมดา ผัวเมียทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนหนักหนาสาหัสอะไรเนี่ยผมไม่ลงรายละเอียดหรอกรู้หมดแหละ แต่เอาตรงๆคือคุณไม่มีข้อมูล นะอีหน้าคางคกหน้าคางคกไม่มีข้อมูล ไม่มีข้อมูลขาดเขารู้กันหมดแหละยูทูบเบอร์รู้กันหมดชาวบ้านรู้กันหมด แต่มีมึงคนเดียวนี่แม่งบิดข้อมูลนะคางคกนะ เลอะเทอะมั่ว แล้วที่สำคัญคือโยนขี้ไปให้คนอื่นอีกนะ คุณยังโยนขี้ไปให้คนอื่นว่าไอ้สามชั้นเตียงหักหรือเปล่าเอ้านี่น้ำตาลเปรี้ยวทะเลาะกับคนเนี่ย ไปเรื่อยมั่ว คุณนะมั่ว เพราะไม่มีแหล่งข้อมูลคิดมโนไป คนเขารู้คุณเขาดูออกเขาไม่ใช่เด็ก สองแม่ลูกขายของอยู่ลำพัง ส่วนพ่อเขาไปไลฟ์สดอยู่คอกแพะ แล้วก็นานแล้วด้วยบ่อยด้วย เขาไปคนเดียวด้วย ไปไถนาไป ไถหญ้าไถนั่นไถนี่ทำนั่นทำนี่ทำอยู่คนเดียวเขาดูออกเขาไม่ได้โง่เขาไม่ได้กินหญ้า ไฟ